มาซ้อมเปิดรายการทีนึงพิงจะช่วยเราพูดก็ได้นะ
ได้
5 4 3 2 สวัสดีครับ
ทางด้านน้องพริ้งกับคุณต้นนี่ก็รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ ก็เตรียมตัวกันอย่างเต็มที่เลยครับ
พ่อดูในวันนี้อาจจะแตกต่างไปจากทุกๆเทปที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราจัดตั้งโต๊ะเสวนาครับ
ดูแปลกหูแปลกตาไปเยอะเลยนะคะ
ถูกครับเพื่อที่จะหาทางออกให้กับข้าวไทยของเรานะครับ เรามาพูดคุยถึงประเด็นนี้ครับผม
อือและนี่แค่นี้เลยเหรอ
ใช่
แค่นี้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ โดยหัวข้อที่ลืมขอโทษ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยอันนี้ก็ตาม
ลืม
5 4 3 2
สวัสดี
ครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้รายการทำดีพ่อดูของเรานะครับ อาจจะแปลกตาไปกับที่ผ่านมาสักหน่อยนึงเพราะว่า
ดูจริงจังขึ้นมาเยอะเลยนะคะ
เราดูเจียมเจียมขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าเราได้จัดตั้งโต๊ะเสวนากันครับ เกี่ยวกับเรื่องทางออกของข้าวไทย
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะมาพูดกันคือ ความฝันของชาวนาไทยค่ะ สมาชิกข้าวอินทรีย์เนี่ยมีจริงได้หรือไม่
ครับผมแน่นอนครับว่าความฝันของชาวนาเนี่ยก็อยากจะให้ข้าวที่ตัวเองปลูกได้ราคาดีถูกไหมครับแต่ว่ามีชาวนาอีกกลุ่มหนึ่งครับพวกเขาคิดต่างอย่างพอเพียงนะครับโอ้แค่ฟังนี่แบบว่าเราก็อยากรู้เลยนะ
ตื่นเต้นเหรอคะ
ตื่นเต้นแล้วครับงั้นช่วงหน้าห้ามพลาดครับผม
ค่ะ
เอาละครับเมื่อสถานที่ถ่ายทำพร้อมแล้ว น้องๆก็มาบรีฟตัวแทนชาวนา เพื่อทำความเข้าใจในการถ่ายสกู๊ปในวันนี้ครับ
นี่เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ใช่เราไม่ได้เจอกันนะ
ไม่เคยเจอกันเลยนะ
ไม่ได้เจอกันนะ
ทำไมเพิ่งเจอกันแวบๆนะ
คุณลุงเทพ ทั้งสี่นะฮะที่สัมภาษณ์กันมา
คุณลุงคะก็คงชินๆกับพวกหนูแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยชินเท่าไหร่อยากให้อยู่นานๆ
นี่ไง
ลุงอยากได้ลูกสะใภ้ก็บอก
ก็วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คุณลุงทั้งหลายนะครับก็จะมาถาม
มันจะแบ่งเป็น3ช่วงลุง
ใช่
ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงแบบว่า
เป็น
ช่วงคุณลุงเลยเป็นกลุ่มเกี่ยวกับสมาชิก
ที่เป็นชาวนา
ช่วงที่2ก็จะเป็นของผู้บริโภคแต่เราก็นั่งฟังด้วยเผื่อลุงแบบว่าฟังแล้วมีคำถามหรือว่า
สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่ติดใจอะไรตรงไหน
เลยครับ
เลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าครับเชิญครับ
ตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มชาวนาค่ะ เป็นกลุ่มของผู้ประกอบอาชีพชาวนา ซึ่งอยู่กลุ่มแรกเลยจะโดนสัมภาษณ์กลุ่มแรกเลย
บริโภคดีหน่อย
แล้วก็กลุ่มที่2เป็นกลุ่ม
ตอนที่เราพูดอยู่ก็จะมี
ผู้
บริโภคเขานั่งฟังด้วยคือเราอยากพูดเลยเราก็พูดไปเต็มที่ก่อน
เหมือนทุกคนเนี่ยจะอยู่ในที่เดียวกันแต่ว่าจะโดนเข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยคนละช่วงกันพอช่วงที่2เป็นอะไรนะต้น
เหมือนคนละช่วงช่วงที่2ก็จะเป็นกลุ่มของผู้บริโภคว่าเขาคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโครงการนี้หรือว่าคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับระบบนี้หรือว่าอะไรก็ว่าไป แต่พอเราฟังเขาพูดแล้วเรามีแบบคำถามเดี๋ยวเราเฮ้ยไม่ถูกต้องนะตรงนี้เดี๋ยวเรา
ช่วงนี้จดไว้ก่อนค่ะรบกวนถ้าสมมติว่าพอช่วงที่สองอ่ะคุณลุงฟังสิ่งที่เขาพูดแล้วรู้สึกว่ามีอะไรอยากจะพูดถามจดไว้ก่อนค่ะ
มันขัดใจมันขัดใจเลยพูดไม่ได้นะ
ไม่ถูกต้องนะแบบนี้
พอปุ๊บช่วงสามเราปล่อยให้เต็มที่เลยค่ะ
เราจะมานั่งคุยกันทั้งหมด
เราจะจับสองกลุ่มนี้มาคุยกัน
มานั่งคุย
ว่าประเด็นว่าเฮ้ยจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาคุยกันดู
แต่ถ้าคุณลุงหรือคุณป้านะคะ คุณพี่ดีกว่าคุณพี่อุ่นเรือนนะคะ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่อยากพูดมากกว่านี้ หรืออยากให้พวกหนูถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยค่ะอยากพูดอะไรเพิ่มเติมบอกได้เลย หนูจะเพิ่มเข้าไปในสคริปต์เลย เราจะเริ่มถามจากลุงหลาบก่อนถูกไหม
ลุงหลาบลุงหลาบ
ใช่ลุงหลาบก็จะถามว่าข้าวที่ของคุณลุงทำเนี่ยทุกวันนี้มันต่างจากข้าวทั่วไปอะไรยังไงใช่แต่อันเนี้ย
ไม่ต้องบอกตอนนี้ไม่ต้องบอกรู้สูตร
แล้ว
สูตรแล้วกำลังจะปล่อยแล้วกำลังจะปล่อย
แหมท่าทางลุงหลาบของเรานี่อยากจะพูดเต็มแก่แล้วนะครับเนี่ย
คือตอนแรกเนี่ยเราจะมีลุงเดย์ก่อน พวกหนูจะสัมภาษณ์ลุงเดย์ไปพร้อม ๆ กับคุณลุงคุณพี่ทุกคนนะคะ
คือเหมือนถามลุงเดย์เปิดหัวโครงการมาเลยว่าเป็นยังไงปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วก็มาถามลุงต่อ
เกี่ยวกับข้าวเนี้ยมันของคุณลุงมันต่างจากคนอื่นยังไง ของคุณลุงมันเป็นอินทรีย์ใช่ไหมคะใช่ก็แบบเป็นข้าวพันธุ์อะไร แล้วก็เราจะไปที่พี่อุ่นเรือน เราอยากให้ซีนพี่อุ่นเรือนมากค่ะ ในฐานะที่พี่อุ่นเรือนเนี่ยเป็นชาวนาที่เราไม่ได้อยู่ในระบบสมาชิกเนี้ยค่ะ อยากให้พี่อุ่นเรือนลองฟังที่ลุงเดย์พูดค่ะ เดี๋ยวลุงเดย์เขาจะพูดเกี่ยวกับระบบสมาชิก อันเนี้ยระบบข้าวอินทรีย์อยากให้พี่อุ่นเรือนอัดแบบในมุมมองของเราเลยว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า พี่คิดว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่าตอบไปเลยไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะหนู confirm ค่ะคุณลุงทุกคนสนิทกับหนู
น้องพิงค์นี่การันตีขนาดนี้ เต็มที่ไปเลยครับพี่อุ่นเรือน
แล้วทีนี้ก็จะมาที่คุณลุงนครนะคะ
ใช่
คุณลุงนครนะคะเรียกอย่างนี้นะคะลุงหลาบลุงจันทร์คุณเรือนคุณลุงนครนะคะ
อันนี้คือเรียงตามที่เราจะถาม
ใช่โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวก็จะถามคุณลุงนะครับว่าเราจะถามคำถามนี้ว่า คุณลุงเนี่ยมีวิธีการตรวจสอบคุณภาพอย่างไร สมมติถ้ามีคนสั่งซื้อข้าวมาเยอะๆเนี่ยแล้วเราจะตรวจสอบยังไง มันย้อมแมวได้หรือเปล่า หรือว่าแบบเราจะรู้ได้ไงว่า อันนี้เป็นสารเคมีหรือว่าอันนี้เป็นแบบอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าในขณะที่คุณลุงมีการตอบคำถามอะไรไป แล้วปรากฏว่าประเด็นนั้นมันสามารถถามต่อได้ เพราะหนูอาจจะไม่ได้เรียงลำดับตามนี้ อาจจะมีคำถามแทรกไปแทรกมาแล้วถ้าคุณลุงเนี่ยมีความคิดเห็นเนี่ยไม่ต้องเกรงใจเลยว่าเป็นคิวของตัวเองหรือเปล่า สามารถตอบได้เลย
พูดแทรกออกมาได้
แทรกออกมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าคนนี้พูดก่อนแล้วจะเหลือ
ไม่ถูกอย่างเงี้ยครับ
อะไร
ใช่
แหม ลุงเบี้ยวนี่แกอารมณ์ดีจริงๆครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปอยู่คาเฟ่เลยดีกว่า
นี่แหละครับ
เนี่ยเปิดกัน3-4 คนเนี่ยนะคะ
มาแล้ว
มาพอจบคุณลุงนครใช่ไหมคะเรื่องตรวจสอบคุณภาพก็มาที่ลุงเบี้ยว
มาถึงคิวลุงแล้วลุงเบี้ยวแล้ว
ชาวนาไปพบกับผู้บริโภคแบบโดยตรงเลยเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้าง
พอจะเข้าใจภาพโดยรวมใช่ไหมคะรอลุงเดย์อธิบายเกี่ยวกับอันนี้ก่อนเสร็จปุ๊บหนูก็จะไล่ถามแต่ถ้ามีประเด็นอะไรที่แทรกเข้ามามีความคิดเห็นเพิ่มเติมบอกได้เลย
ได้ครับ
แล้วก็จะมีช่วงสุดท้ายซึ่งเราเนี่ยชาวนาทั้งหมดเนี่ยจะไปพบกับผู้บริโภคตัวแทนของผู้บริโภคแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน สุดท้ายนั้นก็จะ
สุดท้ายนี่จะได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะให้คนดูอ่ะที่เขาดูอยู่เขาจะตัดสินว่าแบบว่าจะได้หรือไม่เดี๋ยวเราจะมีให้เขาแบบส่งจดหมายมาหรือว่าอะไรก็ว่าไป
แต่ช่วงที่ 3 ก็คือจะไม่ได้แบบมีสคริปต์อะไรมากมันแล้ว แต่ว่าตอนนั้นเขาถามอะไรมาแล้วก็ตอบไปตรงประเด็นกับที่เสวนากันนะคะ ประมาณนี้นะคะได้นะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบ
คุณคุณลุงนะครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับ ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วสำหรับการถ่ายทำสกู๊ปในครั้งนี้ครับ วันนี้คุณแท็บก็รับหน้าที่เป็นตากล้องสำหรับถ่ายทำสกู๊ปในครั้งนี้ครับ
การที่เขาเนี่ยพัฒนาพันธุ์ข้าวนะคะ ให้
เสียงโอเคไหม
ส่วนคุณว่านนี่ก็รับหน้าที่เป็นผู้กำกับเช่นเคยครับ
โอเคครับ
พิธีกร
โอเค
เทปนับ5
4 3 2
สวัสดีครับ
ครับโอเคนะครับ
ให้เขาวิ่งออกไปให้หมดเฟรมก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยพูดตอนนี้มันเข้าเฟรม
ครับผม
พร้อมนะครับเทปนับ
เสวนาสมาชิกข้าวอินทรีย์5 4 3 2
สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับผมวันนี้ตั้นทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ
แล้วก็พริ้งเนี่ยค่ะเป็นพิธีกรร่วมค่ะ
ครับสำหรับรายการทำดีพ่อดูวันนี้นะครับอาจจะดูแปลกตาไปสำหรับเทปก่อนๆที่ผ่านมานิดนึง
ดู
เพราะว่า
จริงจังขึ้นมามากทันที
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้พวกเราได้มาตั้งโต๊ะเสวนาครับเพื่อที่จะมาพูดถึงปัญหาแล้วก็ทางออกเรื่องข้าวไทยในปัจจุบันครับผม
ใช่ค่ะโดยหัวข้อวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะคะมีหัวข้อกว้างๆว่าความฝันของชาวนาไทยสมาชิกข้าวอินทรีย์มีจริงได้หรือไม่ค่ะ
ครับผมแน่นอนครับความฝันของชาวนาไทยทุกคนนะครับก็อยากที่จะให้ข้าวที่ตัวเองปลูกได้ราคาดีใช่ไหมครับแต่ว่ามีความฝันของชาวนากลุ่มหนึ่งครับพวกเขาคิดต่างอย่างพอเพียงครับผมราคาข้าวนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวกำหนดคุณภาพชีวิตที่ดีของพวกเขาครับ
ใช่ค่ะสิ่งที่พวกเขาคิดค้นขึ้นมาก็คือการพัฒนาพันธุ์ข้าวให้ดีมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นในขณะเดียวกันนะคะก็มีการเริ่มคิดค้นโครงการเกี่ยวกับสมาชิกของผู้บริโภคนะคะที่มีเจตนาสำคัญเลยคืออยากให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับประทานอาหารได้รับประทานข้าวนะคะที่มีคุณภาพและก็มีราคาสมเหตุสมผลค่ะ
ครับผม
ดูน่าสนใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้นะคะก่อนที่เราจะเริ่มพูดคุยในประเด็นดังต่อไปนี้เนี่ยนะคะ คัดได้ปะคะ
ท่าทางน้องพริ้งนี่คงจะตื่นเต้นไปหน่อยเลยครับคุณผู้ชม
4 3 2
น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ
น่าสนใจมากเลย
แต่ก่อนอื่นนะคะต้องขอแนะนำผู้ร่วมรายการซึ่งตอนนี้เขาอยู่กับเราแล้ว
ครับ หูพี่อ่ะ
เห็นเหรอ
มันเด้งออกมาเป็น
โอเค
ช่วงแรกๆนี่อะไรๆก็ติดขัดไปหมดเลยครับคุณผู้ชม